สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Inside Business Today วันนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญ สาม ท่าน ซึ่งแต่ละท่านประสบการณ์นี่มโหฬารมากมายในเรื่องของ Digital Transformation วันนี้เราจะมาเจาะลึกคุยกันเรื่องนี้ว่าธุรกิจของท่านที่ดำเนินต่อไป แล้วต้องมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ Digital เรารับรู้อยู่แล้วว่าต้องเปลี่ยนแปลง แล้วมันมีเรื่องอะไรอีกที่เราต้องรับรู้บ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่กับบก.เล็กอัศนานะครับ สวัสดีครับ แล้วก็แขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับ จะมี ท่านแรกนะครับ ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตร กรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดนะครับ ท่านที่สอง
ครับ
รองศาสตราจารย์ ดร.ธนชาติ นุ่มนนท์นะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบัน ไอ เอ็ม ซี ไอ เอ็ม ซี Institute นะครับ และท่านที่สาม อาจารย์สุธี พนาวรนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท UBCL และที่ปรึกษาด้านการสร้างนวัตกรรม คือสามท่านนี่เมื่อกี้ก่อนรอบแรกที่เข้ามา
สวัสดีครับ
วิทยากับคุณเล็กบก.คุยกันมีประเด็นเยอะเลยที่จะมาแชร์กันวันนี้นะครับ เชิญบก.เล็กเลยครับ เริ่มเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ อาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ยคลุกคลีอยู่ในแวดวงการให้คำปรึกษากับธุรกิจในการดำเนินธุรกิจถูกไหมคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยในช่วงภาวะวิกฤตโควิดอย่างเงี้ย เชื่อแน่ว่าทุกธุรกิจไม่ว่าขนาดไหนเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันแต่ละ industry นะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะถามอาจารย์แต่ละท่านนิดนึงค่ะว่า ธุรกิจ consult เองในส่วนของทั้งสามท่านเนี่ยได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิดครั้งนี้หรือไม่อย่างไรแล้วแต่ละท่าน
อืม
มีการปรับ ธุรกิจของตัวเองเพื่อให้
อืม
ทำดำเนินการได้ในช่วงวิกฤตโควิดช่วงนี้อย่างไรบ้าง
ครับ ถ้าท่านตอบมาว่าไม่ไม่โดนกระทบเลยนี่จะเป็นที่อิจฉามากครับ
อา
<laughs> เดี๋ยวเริ่มต้นที่ใครใครก่อนดีครับ
อาจารย์อุดมก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับก็เอ่อผมเองเนี่ยจริงๆ
ครับผม
ผมเป็นคนบ้าตัวเลขผมก็พอดตัวเลขตั้งแต่มีผู้ป่วยในไทย
ครับ
ตั้งแต่ตัวเลขวันแรกเลยครับพอพอดมาได้สิบสี่วันเนี่ยผม ผมก็วางแผนว่าจะปิดออฟฟิศละ เพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นตัวเลขมัน
อืม
แบบมีนัยสำคัญมาก
ครับ
นะครับก็สรุปแล้วคือออฟฟิศเนี่ยปิดเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ทุกคนก็ทำงานกันที่บ้าน
ปิดตั้งแต่ประมาณวันไหนอะครับ
เอ่อผม เออจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเราวางแผนไว้ว่าเป็นหนึ่งเมษาเพราะว่าตัวเลขตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราพิจิตล่วงหน้า คิดว่าวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยจะเป็นเอ่อวันที่แย่ที่สุดละคือ
อืม
เราก็เลยเราก็มีสัญญาค่าเช่าไว้ก็ดีลไว้เลยว่าไอ้จบค่าเช่าออฟฟิศเนี่ยภายในวันที่หนึ่งเมษา แต่พอว่าเขาสั่งปิดก่อนเราก็เลยได้หยุดก่อนล่วงหน้าสองอาทิตย์
แล้วก็ขนของออกหมดเรียบร้อยแล้วครับ
หมดเลยครับหมดเลยครับ
ก็ไม่มีไม่มีภาระต้นทุนค่าเช่าแล้ว
ไม่มีต้นทุนค่าเช่าแล้วครับเท่ากับศูนย์ครับ
โอ้โหไวมากครับ
ก็
สงสัย
ครับ
ค่ะทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจปิดออฟฟิศเลยอะคะอาจารย์มองว่าไม่ต้องกลับมาทำงานที่ออฟฟิศอีกแล้ว
เออ มัน คือคือประเด็นคือผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยประมาณสองเดือนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อหลังสองเดือนไปแล้วเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่สามารถมองอะไรหลังสองเดือนได้
อืม ครับ
นะครับ
อืม
อันเนี้ยสถานการณ์คือ ให้ลูกน้องทำงานที่บ้าน
อืมครับ
กันทุกคนแล้วเราก็ใช้วิธีการสื่อสารเนี่ยฮะแบบที่เราเรากำลังทำกันอยู่แบบนี้
ครับแล้วแจกอินเทอร์เน็ตฟรียังครับ
เออ <laughs> เรื่องเคสอินเทอร์เน็ตจริงๆแล้วเนี่ยเออต้องเรียนอย่างนี้ผมเองมีโอกาสได้คุยกับคุณถากรฮะ ท่านเลขากสทช.แล้วก็โทรไปเรียนท่านบอกว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี กำลังตายเพราะว่าเอ่อ work from home ผมเรียนท่านวันที่สิบเอ่อประมาณวันที่สิบ
อืม
สิบแปด
ครับ
สิบแปดเอ่อสิบแปดมีนา
ครับ
แล้วพอเรียนท่านสิบแปดมีนาเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านเอาเข้าที่ประชุมเลยแล้วก็ออกมา
อืม
แล้วปรากฏว่าท่านบอกว่า ท่านก็ตอบผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่สามารถให้ เอส เอ็ม อี อย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าให้
อืม
เอส เอ็ม อี อย่างเดียวเนี่ยมันมันไปหาคำนิยามว่า เอส เอ็ม อี ใครเป็น เอส เอ็ม อี ใครเป็นพนักงานของ เอส เอ็ม อี ไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าให้ทุกคน ให้ทุกคนไปเลยแล้วก็อันนี้เป็นที่มาของ
อืม
ไอ้เนี่ยอินเทอร์เน็ตที่เราไปขอกันวันนี้ครับ
วันนี้พอดีเลยนะครับวันที่สิบ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อนี่คือนี่คือเบื้องหลังนะครับมีคนไปช่วยขอให้
ไม่ใช่เบื้องหลังเพียงแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่จุดประเด็นว่า
ครับ
เพราะว่าเราเห็นปัญหาแล้วว่าพอ work from home ปุ๊บเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันต้องใช้เยอะขึ้นแน่นอน
ครับ
แล้วก็ยังไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้ตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ อยากจะให้ฝากดรไปช่วยกระทุ้งอีกนิดนึงครับว่าให้น้อยไปครับ
เรามี ให้น้อยไป
<laughs> มันช้า
เนี่ยอย่างอย่างอย่างสื่ออย่างผมเนี่ยทั้งวันนะครับเนี่ยออนกันทั้งวันแล้วแล้วทีมผมเนี่ยบางคนเขาเป็นอพาร์ตเมนต์ไงเขาไม่มี Wi-Fi เขาต้องใช้มือถือแล้วมือถือเขาตอนนี้พังว่าเราก็พยายามช่วยกันอยู่นะ
ครับครับ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยครับผมครับ
อ่ะข้ามประเด็นต่อ ครับต่อครับผม
เออผมกับลูกค้าเนี่ยก็เออปรากฏว่าล่วงหน้าล่วงหน้าก่อนหน้าผมปิดออฟฟิศเนี่ย สองสัปดาห์ แต่ลูกค้าก็คือไม่ได้เจอหน้ากัน
ครับ
ก็เป็นเอ่อ video conference กันแบบนี้ครับ
ครับ
เอ่อทุกสัปดาห์ที่ผมจะต้องเจอลูกค้าเนี่ยก็ video conference กันแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่ผมปิดออฟ
อืม ลูกค้าก็ปรับตัวได้เป็นปกตินะฮะ
เอ่อลูกค้าต้องปรับตัวฮะ <laughs> ลูกค้าต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
ครับไม่ใช่ไม่ใช่เราปรับตัวคนเดียว คนลูกค้าก็กลัวเราครับเราก็กลัวลูกค้า ทุกคน <laughs> คน
<laughs>
ทุกคนต่างกลัวกันว่าเอ๊ะเราจะเป็นเอ่อผู้ที่แพร่เชื้อให้แก่กันและกัน
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวิธีดีที่สุดก็คือเอ่อเราใช้เนี่ยฮะประชุมผ่านวิดีโอคอลเนี่ยดีที่สุดเลย
ครับครับผม
ค่ะ ก็เท่ากับว่าธุรกิจของอาจารย์ก็ run ตามปกตินะคะ เพียงแต่ move จากออฟไลน์มาสู่ออนไลน์
เอ่อธุรกิจที่ผมทำไม่ได้เลยคือฝึกอบรม
อือฮึ
จริงๆผมมีธุรกิจ consult แล้วก็ธุรกิจฝึกอบรม ธุรกิจฝึกอบรมนี่คือปิดเลยครับแล้วก็ที่ค้างกับลูกค้าไว้ก็
ครับ
เอ่อ ใครที่สมัครแล้วยังคนไม่เต็มในรอบเดือน เพราะว่าผมเปิดล่วงหน้าสองเดือน
ครับ
คือรอบเดือนเมษารอบเดือนพฤษภาก็ปิดแล้วก็คืนเงินไป
อืม
ครับ
อืม
รอบที่ยังจัดไม่เสร็จเนี่ยเรายกเลิกแล้วก็บอกว่า เอ่อเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ เมื่อประมาณสักกรกฎาอย่างเงี้ยก็บอกลูกค้าไป
มีถึงมีหมายถึงว่าจัดไปครึ่งทางแล้วก็มีใช่ไหมครับ แล้วก็พักไป
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็มีธุรกิจที่ผมไปลงทุนด้วยเนี่ย เอ่อมีปัญหามากก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับจีนนะครับ
ครับ
นั้นก็จะกระทบกระเทือนเยอะสุด เพราะว่าไม่สามารถพาคนไปดูงานที่จีนได้
อืม
อืม ครับ
อันนั้นก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนธุรกิจเลย เปลี่ยน business model ในการทำธุรกิจเลย
ครับ เดี๋ยวมามาฟังกันว่าเป็นยังไงต่อดีไหมครับ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยวขออาจารย์ธนชาติค่ะ
ครับก็จริงๆก็คล้ายๆกับทางดร
<chuckles>
นะครับคือจริงธุรกิจของผมอะในแง่ของ ไอ เอ็ม ซี นะฮะจริงๆเราทำหลักๆอยู่สองสามด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งที่เป็น main แต่ก่อนคือฝึกอบรม
ฝึกอบรมครับ
อือฮึ
ฝึกอบรมเรามีทั้งฝึกอบรมที่เป็น Public Class ที่มีคนลงทะเบียนแล้วก็ In-house คือไปอบรมเขาถึงอะไรตามที่ต่างๆที่จัดให้แต่ละองค์กรโดยเฉพาะนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราทำคือเราทำ
ครับ ครับ
Consult แล้วก็ Implementation แต่ก่อนรายได้บริษัทเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
หกสิบห้า สามสิบห้า นะคือฝึกอบรม หกสิบห้า นะ Implement เนี่ย สามสิบห้า
ครับ
อ่าผมตัดสินใจนะฮะเริ่มให้น้องๆเนี่ย work from home เนี่ยตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมีนาประมาณสักสัปดาห์แรก
โอ้โฮ
เยี่ยมเลยเยี่ยม
นะฮะเอ่อเหตุเหตุผลเนี่ยคือบังเอิญเนี่ยผมเป็นกรรมการบริษัทคนอยู่หลายบริษัทแล้วแล้วผมก็เป็นกรรมการสภามหาลัยหรือหน่วยงานของรัฐอยู่หลายแห่งผมเห็นท่าทีแล้วจริงบางอันผมก็ยังบอกว่าผมประมาทเพราะจริงๆเสียงกระซิบจากอะไรฮะหมอบ้างผู้ใหญ่บ้าง
ครับ
<laughs> ผมก็ยังเฉยๆนะตอนแรกผมยังไม่คิดว่ามันซีเรียสนะฮะแล้วผมก็บอกน้องเขาให้กลับทิศเลยคือกลับทิศหมดเลยนะฮะตั้งแต่ต้นมีนานะฮะแต่
ครับ
อืม
บังเอิญเนี่ยด้วย nature ผมเนี่ยผมมี nature อย่างที่อาจจะจะต่างกับ บางท่านนะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานที่ไหนก็ได้ไม่มีออฟฟิศคือไม่มีโต๊ะทำงานอีกนะฮะผมผม
ครับ
โอ้โหเยี่ยม
ทำงานอยู่มา แล้วก็ผมไม่ไม่คนไม่เป็นคนไม่มีโต๊ะทำงานเนี่ยผมไม่มีโต๊ะทำงานมาประมาณถ้าเอาทั้งหลังๆเลยนะฮะหลังเป็นผู้บริหารต่างเนี่ยก็ตามผมจะไม่มีโต๊ะทำงานแล้วก็
ครับ
ตื่นเช้ามาผมไปตามร้านกาแฟบ้างไปอะไรบ้างอยู่ตามที่ประชุมงั้นผมจะเป็นคนที่
ครับ
ไม่มีเอกสารเลยแต่ว่าผมเข้าประชุมแหมแม้กระทั่งราชการนะให้เอกสารผมมาปั๊บผมบอกผมไม่เอานะฮะทุกอย่างเลยขึ้นคลาวด์ให้ผมนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์นะงั้นน้องที่ออฟฟิศผมเนี่ยถูกฝึกทำงานอย่างนั้นมานานแล้ว
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ทันทีที่เราเราบอกปั๊บเนี่ยเราออก policy อย่างเดียวปั๊บวันรุ่งขึ้นเราให้ไปทำงานที่บ้านเลย
อืม
แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องมา meeting โทษนะตัวนี้ทุกคนทำงานหนักมากงานหนักกว่าเดิมก็จากไอ้
<laughs> อันนี้จริง อันนี้จริงครับ <chuckles>
ผมกลับ ผมจัด กลายเป็นว่าผมไปเอาโปรเจกต์เข้ามาเพิ่มขึ้น
อืม
น้องที่ทำแอดมินฝึกอบรมเนี่ยผมไม่มาทำ ไอ ที implement นะฮะ สอนสอนมานั่ง
<laughs>
query อะไรเนี่ยตอนนี้เริ่มมาทำอย่างนั้นเลยผมบอกแล้วทุกเช้าเนี่ยผมจะถามว่าใครไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำผมก็ assign งานให้เลยนะฮะนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่เราทำแล้วก็ต้องบอกเลยฮะงานหนักมากตอนนี้ทุกคน happy แต่ผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสถานการณ์อย่างเงี้ยไปอีกสักโทษนะฮะเลยปีหน้าเนี่ยคือตอนนี้ผมประมาณนะหกเดือน
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดเลยปีหน้าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะหาโปรเจกต์เข้าได้ไหมเพราะลูกค้าเอง
น่าจะ
เริ่มเริ่มซาซาแต่ตอนนี้โชคดีครับผมโปรเจกต์ใหม่มาอีกสองสามโปรเจกต์ระหว่างติดงานตรงนี้
ครับ sign up หมด
นะฮะ
sign up เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับเขาก็โอเคผมก็ใส่อัพผมก็ถือว่าเป็นทรายที่ดีผมต้องใช้คำนี้ผมมีทรายที่ดีอยู่แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าเราสิ่งคือผมมองว่าไอ้
ครับ ครับ
work from home มันมีสามอย่าง นะฮะอย่างแรกก็คือเทคโนโลยีนะเทคโนโลยีของผมเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะฮะเด็กๆมันคุ้นเคยทุกคนก็คุ้นเคยอย่างเงี้ยมานานแล้วเขาก็ทำกันมาพักใหญ่นะฮะแต่แต่อันที่สองที่ผมว่าสำคัญคือคนนะต้องมีวินัย
ครับ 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 อืม
ตรงนี้ผมกำกับด้วย policy ผมบอกเก้าโมงเช้าเนี่ยนะขอโทษนะฮะทุกคนเนี่ยเข้ามาซูมกันหมดเลยแล้วบางวันผมก็เข้ามาแล้วแต่แผนกไปแล้วผมก็บังคับ
ครับ ครับ จะหัวยุ่งใส่ชุดนอนต้องเข้ามาเก้าโมง
ไม่ได้ฮะต้องให้แต่งตัว
เอาแต่งตัวด้วยครับ
โอ้ต้องแต่งตัวด้วย
คุณคุณสังเกตไหมผม
อันนี้อันนี้สะเทือนหลายคนนะครับ
นี่ไทย
อาจารย์สะเทือนหลายคนนะเรื่องแต่งตัวเนี่ย
ไม่ไม่ ขอโทษฮะเอ๊ะคือคือคือเหตุผลมันมีฮะบางทีผมขอโทษนะผมบางทีผมประชุมบางหน่วยงานเนี่ยผมต้องใส่สูทนะฮะนั่งอยู่บ้านใส่สูทประชุม เพราะว่าเราเราต้องการให้เขารู้สึกว่า
ท่อนบนเฉพาะท่อนบน
สูทนี้คือท่อนบนใช่ไหมอย่างเดียว
เฉพาะท่อนบน
อ่าใช่ฮะข้างล่างที่อาจจะกางเกง
ล่างขาขา
ท่อนล่างไม่ได้
ยีน
สั้น
ใส่
<laughs>
แต่แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับต้องต้องต้องบอกคุณยอดอย่างนี้คือเราต้องการฝึกวินัยน้องเขาอะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเขามายังแบบโอ้งงเงียไม่ใช่เราก็เห็นเสร็จแล้วบังเอิญเนี่ย ผมเนี่ยทำพวก collaboration tool กันมาตลอดไงงั้นผมจะเห็นแท็กได้เลยว่าใครพิมพ์เอกสารตอนไหนทำอะไรตอนไหนใครไม่ทำอะไรเพราะเขาใช้มาตลอดอย่างใช้ขอโทษนะจากพวก
ครับ อืม
G Suite เอ่ย Microsoft Office สามหกห้าที่มันเป็น collaboration นะฮะไม่ใช่ส่งไฟล์ไปส่งไฟล์มานะฮะ
ครับ ครับ
แต่ไฟล์ทุกไฟล์เนี่ยมันอยู่ใน Share Drive หมดงั้นเราเห็นภาพพวกนี้หมด
อืม ว่าเขาส่งเมื่อไหร่ยังไงอืม
เราทำอย่างนี้มาเจ็ดปีอะฮะพอเราเห็นอย่างนี้เจ็ดปีงั้นพอ move มัน move ง่ายครับแต่ต้อง
อืมครับ
คือต้องเอา policy มากำกับ แล้วผมตกลงอย่างนี้เลยนะถ้าเกิดวันไหนคุณมาไม่ได้เนี่ยคุณผมถือว่าคุณลางานนะฮะ
อืม หมายวันไหนที่คุณโผล่มาหน้าจอ
คือ
meeting ไม่ได้ เก้า
ใช่ฮะ
ถือว่าลางาน
ต้องมี excuse ว่าทำไมฮะ
กี่โมงนะครับ ของอาจารย์กี่โมง
ผมเริ่มทุกเช้าเก้าโมงฮะแล้วก็ตอนตกเย็นเนี่ยสี่โมงครึ่งเนี่ยสี่โมงสี่สิบเนี่ยก่อนจะเลิกงานผมให้แต่จริงๆงานไม่เสร็จหรอกนะเขากลับไปทำงานต่ออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยผมมีสอง meeting สำหรับภาพใหญ่นะฮะภาพย่อยเขายังมี meeting แต่ละทีมกันเต็มไปหมดเสร็จแล้วยังอบรมไปเกี้ยผมเสริมอาจารย์หมด
ครับ
ผมเองยังทำอบรมอยู่นะฮะ ผม
อบรมออนไลน์ไปเหรอครับ
ผมกลับทิศทันทีเลยนะฮะแม้กระทั่ง
ครับ
in-house เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมผมอบรมให้ลูกค้านะฮะลูกค้าของกระทรวงดีอีนะครับต้องต้องเอ่ยอย่างนี้นะเพราะเรามีโปรเจกต์ค้างอยู่
ครับ ครับ
แล้วเราอบรมแล้วโทษนะฮะทำ implementation สอนเลยนะฮะสอน hands on นะฮะแล้วผมมาให้อาจารย์เนี่ยแล้วก็ผมส่งทีมเนี่ย
เหรอครับ
remote login เข้าไปที่เครื่องผู้อบรมอ่ะ ว่าคุณต้อง implement อะไรงั้นตอนนี้เรามีหลักสูตรที่สอนเป็น interactive ออนไลน์เลยแต่เราทำตั้งแต่ day one ที่เราคิดนะฮะแล้วผมก็บอกกับน้องๆในทีมว่า คิดไปเลยนะฮะหลังจากโควิดเนี่ยมันไม่มีแล้วนะฮะไอ้คลาสที่จะไปอบรมแบบเดิมคุณเตรียมอบรมอย่างนี้ไว้ตลอดแล้วคุณเปลี่ยน skill เลยสมมติน้องแต่ก่อนมี skill อะไรฮะรับลงทะเบียนอยู่หน้าห้องรับโทรศัพท์บอก
ครับ
ตอนนี้ skill คุณเนี่ยไปเปิดซูมฮะไปดู log เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่งว่าเฮ้ยคุณทำรายงานมาที่ว่าเมื่อวานเนี่ยคนเรียนกี่คนใครเข้าเรียนกี่โมงถึงกี่โมงเดี๋ยวเราต้องส่งไปให้ลูกค้าไปให้
อืม
เอช อาร์ ลูกค้าไปรายงานคือโลกมันเปลี่ยนแล้วไงฮะงั้น
ครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนคือมันคันบังเอิญโชคดีอยู่อย่างนะฮะเทคโนโลยีมันมาเมื่อกี้ผมยังนึกเลย
อืม ครับ
ถ้ามันนึกถึงสามสิบปีก่อนสมัยผมทำงานใหม่ๆอ่ะแล้วต้องล็อกดาวน์ตอนนี้ไม่รู้มันจะดีกว่านี้หรือมันแย่กว่านี้นะแต่อย่างน้อย
<chuckles>
ผมว่ามันมีข้อดีนะถ้าสามปีสามสิบปีก่อนล็อกดาวน์นะผมจะไม่เครียดเท่านี้ครับผมผมจะไม่ได้ข่าว นั่งอยู่บ้านเฉยๆมันจะไม่มีไม่มีอะไรให้ทำงานนะแต่ตอนนี้ความที่รู้ข้อมูลเยอะเกินไปบางที
<chuckles> <chuckles> ครับ
ผมเนี่ยพยายามจะไม่บริโภคข่าวสารในโซเชียลอะไรเยอะงั้นเดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวจิตตกเหรอครับอาจารย์
บอกว่าติดตกว่าติดตกขนาดคนบอกบอกผมว่าเนี่ยระวังนะติดจากแมวผมบอกผมไม่ไหวแล้ว
<laughs>
มาแถวบ้านผมบ่อยใช่ไหมผมบอกแมวไม่ได้แพร่เชื้อนะ
ระวังติดจากปลานะครับติดจากปลา
ติดจากปลาฮะ <laughs> เห็นภาพไหมครับอาจารย์
ครับก็โอเคก็คือที่เล่าให้ฟังคือ
ครับ
ปลาทอง
ครับ
ผม
ที่บ้าน
ผมแชร์ให้ฟังว่าจริงๆเนี่ย มันต้องกลับทิศนะฮะคือต้องคิดไม่เหมือนเดิมฮะวันนี้นะฮะ
ครับ
คือผมว่ามันมีสามสองสาม stage stage ที่หนึ่งคือ คือเหมือนกับปรับตัวให้มันดิจิทัลให้เร็วอันที่สองเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเลยจะจะคิดแบบเดิมไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไรที่บอกผมจะรอให้มันเปิดคลาสเนี่ยนะฮะมันเป็นมันไม่ได้อะ ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะผมไม่รู้มันจะเปิดเมื่อไหร่อะเผลอๆไม่เปิดฮะ
ครับ ครับ
สุดท้ายผมทำอะไร นาทีแรกๆเลยฮะซื้อทั้งซูมซื้ออะไรเต็มมาหมดเลยฮะสอนน้องวิธีต่างๆแล้วเปลี่ยนการสอนเลย
<chuckles>
คุยกับวิทยากรว่าคุณสอนเนี้ยนะ
ครับ ครับ
โทษนะปรับค่าสอนลงมาปรับค่าเรียนลงมาอะไรเงี้ยตามเต็มไปหมดเลยนี่คือภาพที่เราทำแต่แล้วที่สองที่เราปรับที่คือเรารู้ว่ารายได้
ครับ ครับ
training มันตกลงแน่
ครับ
ก็ต้องไปทำโปรเจกต์เด็กคนไหนที่เป็นแอดมิน
อืม
ปรับทักษะปรับ
ครับ
skill และสิ่งหนึ่งที่ผมรับปากกับเด็กทุกคนเลยฮะเฮ้ยคุณเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะยังไงเราเราเราอยู่กับกันด้วยกันตลอดไปด้วยกันแล้วเรามองด้วยด้วยความหวังว่าในข้างหน้ามันจะดีขึ้น
ให้ให้สัญญาว่าจะไม่ไม่ลดเงินเดือนหนูนะ
ไม่มีฮะไม่ไม่ลดแน่นอน อันนี้ทำงานนะฮะยกเว้นว่าอะไรฮะผมผมบอกคำหนึ่งที่ผมไม่ชอบผมก็บอกกับทุกคนเลยนะคำหนึ่งที่ผมไม่ชอบบอกว่าอะไรฮะอยู่บ้านเฉยๆนั่งนั่งนอนนอนก็ช่วยชาติแล้วผมบอกเฮ้ยสำหรับผมผมไม่คิดนะ
<laughs> <chuckles>
นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านนะดูทีวีไปเนี่ยสักวันสองวันเนี่ยผมรับได้นะคุณช่วยชาติแต่ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านแล้วนอนเฉยๆสามอาทิตย์เนี่ยนะผมว่าขอโทษนะฮะชาติยิ่งแย่นะฮะถึงวันนี้
ครับ <laughs>
คุณต้องช่วยกันช่วยกันคิดไม่ไม่บริษัทผมนะฮะผม
ต้องทำครับ ครับ
อาจารย์
มองว่าเราต้องช่วยประเทศเพราะประเทศมันต้อง transform ออกไป
ครับ
ต้องปรับว่าหลังจากนี้กลับไปแล้วเนี่ยโลกไม่เหมือนเดิมฮะผมยืนยัน
ครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อเรื่องโลกไม่เหมือนเดิมอีกทีหนึ่งนะครับ
นะ
ที่อาจารย์ค้างไว้หนึ่งข้อค่ะอาจารย์บอกว่า work from home มีสามอย่างมีเทคโนโลยีกับคนแล้วข้อที่สามคืออะไร
คนแต่ผมกำกับด้วยนโยบาย
อ่ากำกับคนโดยนโยบาย
นโยบายที่เป็นเรื่อง
โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยวไปที่
เพราะว่าถ้าไม่มีนโยบายนะ
ครับ ครับ
แล้วต้องรู้คุยกันให้ดีเลยขอโทษนะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่มาปั๊บเนี่ยขอโทษนะผมถือว่าคุณลางานนะแล้ว
absent absent <laughs> เดี๋ยวที่ไปที่อาจารย์สุธีเลยครับ อาจารย์สุธีมีผลกระทบอย่างไรบ้าง
ครับคือบังเอิญคือคือคือก่อนที่ผมจะมาทำนวัตกรรมผม
แล้วปรับตัวอย่างไรครับ ครับ
management นะครับเป็น consult ทางด้าน management ผมก็ พยายามที่จะใส่ไอเดียในเรื่องของ flexi time ในเรื่องของการ lean
ครับ
นะการตัดเอางานที่ไม่ไม่จำเป็นออกไปนะครับแล้วก็ work from home โดย
ครับ
คือความจริงในบริษัทผมเนี่ยมัน work from home มาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิธีการทำงานเนี่ยไม่มีผลกระทบเลยเรา
ครับ
ก็คือแค่ออกจากบ้าน น้อยลงนะเดิมทีเราก็ออกจากบ้านมากขึ้นมากมากกว่านี้นะครับคราวนี้ในส่วนของลูกค้าเนี่ยในส่วนของลูกค้าในลูกค้า
ครับ
consult ที่เราต้องเจอหน้ากันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ก็ใช้เทคโนโลยีนะครับก็จะมีผลกระทบอยู่บ้างตรงที่มัน
ครับ
คือความรู้สึกของลูกค้ามันไม่เหมือน ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมบางทีประชุมเนี่ยนะ
อืม ครับ
คือเขาประชุมกันอยู่ สามสี่คนเราเห็นหน้าเขาคนเดียวแล้วเขาออกเสียงอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้ เราว่าเอ๊ะทำไมอีกสองคนสามคนทำไมไม่ไม่มาก็บอกเขาบอกเขาอยู่ก็นั่งฟังอยู่อะไรเงี้ยนะ
ว่ามีคนอื่นอยู่ไหมอืม ครับ
ความรู้สึกมันอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ว่าก็ ไม่ได้ มีผลอะไรมากมายนะครับในส่วนของ
ครับ
ผมมีส่วนของฝึกอบรมอยู่บ้างนะครับก็คือฝึกอบรมเนี่ยคือเราฝึกอบรม leadership ภาวะผู้นำซึ่งมันต้องเจอหน้ากันมันต้องมีกิจกรรม
อ่าถูก
นะมันต้องมี role play นะบางอันเนี่ยต้องเปลี่ยนจากเปลี่ยนจาก role play มาเป็นวิดีโอ
อืม
นะ ซึ่งงานตรงนั้นมันก็จะลดลงนะครับงานฝึกอบรมจะลดลงเพราะว่า ไอไอโอกาสที่เราจะเจอหน้ากันมันลดลง
ครับ
นะครับก็ทีนี้สิ่งที่กระทบเป็นบวกนะครับช่วงหลังเนี่ยก็คือ ที่มันพ่วงมากับนวัตกรรมมันก็คือว่าคนต้องการขายธุรกิจ ต้องการคนที่กำเงินอยู่เนี่ยต้องการหาโอกาสซื้อธุรกิจเพิ่ม นะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเป็นธุรกิจใหม่ของผม
มีเหรอครับอาจารย์ตอนนี้ตอนนี้มีเหรอครับ
นะ
อืม
ซื้อซื้อขายธุรกิจยัง
ครับ
ยังเชื่อเลยนะว่าบริษัทไอ้
โอ้น่าสนใจน่าสนใจอาจารย์
เที่ยวทางเรือเนี่ย เออท่องเที่ยวทางเรือนี่ผมว่าอีกยาวเลยแหละนะคนยังไปไปติดภาพ Diamond Princess อยู่นะ ซึ่งซึ่ง ผมจะชวนผมไปให้ให้ตั๋วผม เป็น gift voucher ผมไม่ไปอ่ะนะ
เอาหลังหลังหลังโควิดสิฮะอีกสัก
หลังโควิดนะครับ
เออ หลังโควิด
หลังโควิดก็ไม่แน่ใจ
ละไว้ก่อนครับ
เออก็อาจจะต้อง
สักสามปี
เอ่อให้ต่อให้ต่อให้เป็นของขวัญคนอื่นต่อซึ่งคงจะให้ต่อต่อไปเรื่อยๆ
<laughs>
นะ